ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์กูเพชนะวันนี้ผมก็มาทำการเฉลยนะครับในบทของ Kinetics of Particle นะครับก็ข้อนี้นะครับเป็นโจทย์ของอาจารย์ชนัทนะครับที่สอนในคลิปนะครับซึ่งผมคิดว่าข้อนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับในการทำโจทย์แนว Kinetics of Particle นะผมก็เลยจะเอามาอธิบายนะครับเพิ่มเติมจากอาจารย์นะครับโอเค ข้อนี้นะครับเขาบอกว่า from the figure นะครับให้เราละเลยนะครับแรงเสียดทานทั้งหมดแล้วก็มวลของรอกนะครับเขาให้เราหาความเร่งของ A และ B นะครับจากการปล่อยจากจุดนิ่งนะครับ ขั้นแรกนะครับผมก็ค่อยๆดูระบบก่อนนะครับ ระบบของเรานะครับ ก็ผมขอ จริงๆแล้วนะครับ ว่าเชือกเราเนี่ยสมมุติถ้าเราปล่อยให้สมมุติผมปล่อยให้เจ้าเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติอันนี้เคลื่อนที่ทางนี้นะครับ ผมให้อันนี้เคลื่อนที่ลงนะครับ จริง ๆ มันจะเคลื่อนที่ขึ้นหรือลงก็ได้นะครับผม แต่ว่าในคลิปเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าเออเขาให้อันนี้ลงนะครับ ส่วนอันนี้ก็ลงทางนี้ แต่เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าเออถ้าสมมติเราให้อันนี้ขึ้นได้ไหมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าสมมติลองนึกภาพนะครับ ว่าถ้าสมมติอันนี้ เคลื่อนที่ไปทางนี้นะครับ เชือกเนี่ยตรงนี้จะกินระยะทางไป 2s นะครับ 2SA นะครับ ส่วนถ้าอันนี้ลงนะครับ อันนี้จะกินไป 3SB นะครับ ส่วนค่าคงที่ที่ผมบวกเนี่ยก็คือ constant c ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ r รัศมีตรงนี้นะครับ ก็เป็นค่าคงตัวค่าหนึ่งนะครับ มันก็คือความยาวเชือกนะครับ คือผมกำลังจะสื่อว่าเออถ้าสมมติระบบนี้เคลื่อนที่เนี่ย ตรงนี้ก็เคลื่อนที่ตรงนี้เคลื่อนที่นะครับ เนี่ยบวกกัน ส่วน3นี้บวกกันนะครับ แล้วก็ไอระยะทาง constant ตรงนี้นะบวกเนี่ยต้องได้เท่ากับความยาวเชือกนะครับ ทีนี้ผมก็ทำการ diff ทั้งสมการนะครับ diff ความยาวเชือกเนี่ยมันคงที่มันได้ศูนย์ diff ค่าคงตัวก็ได้ศูนย์นะครับ ก็จะได้ว่า 2 sa dot นะครับ บวกกับ 3 sb dot นะครับ เท่ากับ0ครับผม ทีนี้ผมก็ diff อีกรอบของสมการนะครับ เป็น 2 sa diff diff นะครับ บวกกับ 3 sb diff diff นะครับ เท่ากับ0นะครับ ผมก็จะได้ความสัมพันธ์แรกออกมานะครับ ก็คือ 2aa นะครับ บวก 3ab เท่ากับ0ไว้ให้เป็นสมการที่ 1 นะครับ ทีนี้ผมเขียน free body ของระบบนะครับ ก็ระบบเราเนี่ยมีเจ้ารถนะครับ รถเนี่ยมีแรงอะไรบ้าง ก็มีแรงตึงเชือก2ตรงนี้จริงๆว่าเราเขียนเป็น 2T แบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมให้ทิศความเร่งนะครับ มีทิศลงนะครับ มีน้ำหนัก mg แล้วก็มีแรง N อย่าลืมตั้งแกนอ้างอิงด้วยนะครับ ส่วนอันเนี้ยก็มี 3T นะครับ มี 3T กับ mg นะครับ มีความเร่งในแนว B นะครับ ผมก็เริ่มจากเจ้า A นะครับคิดที่ A ก่อน คิดที่ A เนี่ยก็คือสมการอะไรบ้างก็คือสมการ y เท่ากับ0นะครับ ก็จะมีแรงอะไรบ้าง ก็มีแรง n ลบ 30 นะครับ ตรงนี้ใช้ cos ใช้ sin นะก็ดูง่ายๆนะครับ ตรงนี้ 20 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ 70 ตรงนี้มันลงมา mg นะครับ ก็คือเพราะฉะนั้นตรงนี้ 20 นะครับ มันก็ต้องเป็น cos 20 นะครับ เท่ากับ0แก้หา n ออกมานะครับ ต่อมาสมการที่2นะครับก็คือ sigma fx เท่ากับ ma นะครับ แกน x เพราะว่ามันมีความเร่งในแนวนี้นะครับ เพราะวัตถุเนี่ยไม่มีความเร่งในแนวนี้นะครับ มันไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นแล้วมันก็ไม่ได้เคลื่อนที่ลงนะครับ ผมก็มาดูนี้นะครับ จะได้ว่าเออถ้าให้ความเร่งไปทางนี้ก็จะเป็นเนี่ยเจ้า 30 30 นะครับ ใช้ sin mg sin 20 นะครับ ลบด้วย 2t เท่ากับ m ของมันก็คือ 30 กิโลกรัมก็ 30a นะครับ ต่อมานะครับก็คิดที่ b นะครับ ก็ผมให้ข้างลงเนี่ยเป็นบวกนะครับ ก็จะได้ว่า 10 mg นะครับลบ 3t เท่ากับ ma นะครับ m คือ 10 นะครับ ก็จะได้สมการอย่างนี้นะครับ พอแก้ออกมานะครับ เราจะได้พบว่า AA เนี่ยมันมีทิศทางได้ 1.024 เมตรต่อวิกำลังสองนะครับ ซึ่งมันหมายความว่าวัตถุของเราเนี่ยมันก็ไปทางทิศเฉียงอย่างนี้นะครับ ผมจะวาดให้ดูนะครับ ทิศเฉียงอย่างนี้ถูกแล้วนะครับ ต่อมานะครับพอกดเครื่องคิดเลขนะครับเราได้ AB คือลบ 0.6824 นะครับ มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุ R ของ B เนี่ยมันเคลื่อนที่ขึ้นนะครับ วัตถุของ B เคลื่อนที่ขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติเราลองนึกภาพว่าเราดึงอันนี้ขึ้นมา อันนี้ก็ต้องดึงขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็ฟ้องนะครับว่าเรากำหนดทิศ A ของ B เนี่ยผิดนะ ก็เราก็แก้นะครับ เอ้ย จริงๆเราก็ไม่ได้แก้นะ เราก็ตอบให้มันสวยงามนะครับ ก็ตอบขนาดเหมือนเดิม เราก็บอกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย A เนี่ยมันไม่ได้มีทิศลงนะ มันมีทิศขึ้น เราก็ตอบทิศขึ้นไปครับ ก็จบนะครับ ก็สรุปคำตอบว่าเขาให้หาความเร่งของ A กับ B นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวก่อนครับ ถ้าหากชื่นชอบคลิปผมนะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าจะติดต่อผมนะครับ ก็ติดต่อช่องทาง IG นะครับแบงค์นะครับ underscore นะครับ THARNUT นะครับ ได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกข้อความตอบทุกคำถามนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ